ลองดูแป๊บซี่ ทำเยี่ยมด้วย
อินเตอร์คะ
ขา
วันนี้หนูมาทานอะไรคะ
kfc
อร่อยไหมคะ ชอบอะไรบ้างคะ
ชอบ kfc กับไก่
ชอบเฟรนช์ฟรายไหมคะ
ชอบ
แล้วหนูจิ้มซอส จิ้มซอสอะไรลูก
มะเขือเทศ
อ๋อ นี่หนูมากินที่ห้างอะไรคะ
ชอบจะเป็นสีขา
โลอะไร โล
โลตัส
โรบินสัน
อย่าไปสัน
อืม
อ่ากินเยอะๆหน่อยเอาเอาไก่ครับลูกเอาไก่จิ้มซอสหน่อยเร็ว
ยังไม่หมดเลยเฟรนช์ฟราย
กินไก่ด้วยนะคะ
ว้าวทำไมอันใหญ่จังเลย
กินไก่ด้วยนะคะ อ่ะ ทานไก่ด้วยนะคะลูก
ก็มันใหญ่ดี
น้องอินเตอร์ต้องกินไก่ด้วยนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาเสียงดัง
กินไก่ด้วยนะ อินตัง
มันยังเสียกันเนี่ย
ไม่เคี้ยวดังค่ะ ไม่ถ้าไม่เคี้ยวดังก็ เด็กน่ารักนะคะ อินเตอร์ทานไก่ด้วยลูกกินไก่ด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย